ครับสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทางใกล้พี่น้องทางไกลต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อเพิ่งเด้อ สุหมองสุบอนคือเก่าหรอครับเนาะสุแก่สุมุมมาพบมาพ้อกันคือเก่าหรอครับกับบ่าวแดกได้อเพิ่งเด้อบ่าวแดกมาละพี่น้อง มากับตอนเช้าๆตานตอนโอ้ยปากตอนสวยๆสวยๆน้อง 3-4 โมงเช้านะพี่น้องเนาะวันเสาร์อันสดใสมื้อนี้ก็อันมีอันเนี้ยมาโซ่มาอ้างเล็กน้อยได้อเพิ่งเด้อดีใจได้อพี่น้องเด้อวันที่มาโซ่นี่ดีใจ ดีใจที่ได้ขอบคุณเป็นทางการนะครับแสนซับตะไคร้พี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตามกันมาตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะมาลุยกันเฮาบัดนี้กินข้าวกินน้ำกันครับพี่น้องก้อยแห้ง ก่อนอื่นโอ้ยเติมน้ำยาก่อนพี่น้องโอ้ยแต่พ่อปากมันบ่คล่องบ่แคล่วเลยแม่เนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตบาดคำเติมน้ำยาจักหน่อยกันพี่น้อง มื้อนี้บ่เติมหลายดอก เพราะเป็นกระใสเนาะพี่น้องเนาะเพราะเป็นกระใสเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าอย่าถืออย่าซ่าอย่าว่ากันพี่น้อง น้ำแดงๆพี่น้องผสมมาแล้ว หวานเจี๊ยบสารคามมือครับน้ำบ่ต้องเดี๋ยวเก็บทองนะพี่น้องเนาะมาลุยกันเฮา ก้อยพี่น้องก้อยก้อย มีผักเฮากับมีคาคนมีคาเลยพี่น้องเด้อบ่าวแดกมีคาอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้บักแตง หมากลิ้นฟ้าพี่น้องหมากลิ้นฟ้ากับหมากเพกาล่ะภาษาไทย หน่อไม้ผักตามภาพพี่น้องตามภาพมาลุยกันเฮาบัดนี้พี่น้อง ออกก่อน สวยแล้วครับหิวเข่าหิวเข่า เบาหวานขึ้นแล้วพี่น้อง มาพี่น้องมาก้อยแห้งๆมื้อนี้เฮา ห่วยห่วยห่วย หมากลิ้นฟ้า ข่าอ่อนหอมดี อันแมงวันมาใส่พี่น้อง ก้อยแห้งๆก็แซ่บกันเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยแบบคืองานแต่งแม่พี่น้อง งานแต่งงานหยังนำ สมัยก่อนมันแต่งงานมันก็มีลาบเนื้อลาบก้อยซอยแซ่เนาะ เพิ่นสิก้อยจังซี่แหละพี่น้อง บ้านใกล้ทางพี่น้องเอ้ย รถเพิ่นก็แล่นไปแล่นมา คำโอโอเลยพี่น้อง แมงวันนะ ก้อยบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ นึกว่ามันสิน้อย แต่ว่าก็บ่หลายก็บ่น้อยพี่น้อง พอดีกิน บักพริกหน่วยช่วงนี้เบรกก่อนพี่น้อง ท้องบ่ดี กินเผ็ดบ่ได้ ก้อยส้มก็แซ่บเด้อพี่น้อง มันแซ่บ หอม หอมข่า ปลื้มปีติพี่น้อง บ่คิดว่าสิได้ ปีบ้าได้กบพี่น้อง พอดีกินพี่น้องเนาะมื้อนี้ ไปแดดออกข้าง มันแก่ หมากลิ้นฟ้าแก่ เอาเนาะพ่อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้อง หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมใดก็ขอโทษขออภัยได้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็ขอขอบคุณขอบคุณแสนซับคือเก่าแหละพี่น้องเด้อ ที่กดเข้ามาใหม่เป็นทางการพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเลยครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวแดกขอตัวลาไปก่อนครับ ดีใจคัก มื้อนี้ดีใจ ดีใจคัก โอ้ จักสิว่าจั่งใด ตื้นตันใจครับ สำหรับมื้อนี้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ โอ้ มีแฮงใจครับ ดีต่อใจ